เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักจาระบี แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าจาระบีผลิตจากอะไร แทบจะไม่มีเลยบ้านไหนที่ไม่ใช้จาระบีนะเครื่องมือเครื่องไม้ก็ต้องใช้รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานก็ต้องใช้นะฮะจาระบีประกอบด้วยส่วนประกอบหลัก 3 ส่วนได้แก่น้ำมันหล่อลื่น 70-90% 2 คือตัวทำให้ข้นทำให้จาระบีมีลักษณะกึ่งแข็งกึ่งเหลวเป็นเนื้อเจลชนิดที่นิยมคือสบู่โลหะลิเธียมแคลเซียมอลูมิเนียม 3 สารเติมแต่งใส่เพื่อเพิ่มคุณสมบัติพิเศษเช่นสารทนแรงกดสูงสารกันสึกสารต้านการเกิดสนิมและออกซิเดชันโมลิบดีนัมไดซัลไฟด์ให้สีดำช่วยทนแรงกดสูงเทฟลอนช่วยลดแรงเสียดทาน 4. สารย้อมสีไม่มีผลกับสมรรถนะแต่ช่วยจำแนกชนิดของจาระบี สีของจาระบีไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกคุณสมบัติทางวิศวกรรมโดยตรงแต่โดยทั่วไปในตลาดมักใช้สีซ้ำๆเพื่อให้จำได้ง่ายเช่นจาระบีสีแดงจาระบีทนความร้อนสูงใช้กับตลับลูกปืนลูกปืนล้อจาระบีสีเขียวมักเป็นจาระบีอเนกประสงค์ใช้ในงานอุตสาหกรรมยานยนต์จาระบีสีฟ้าทนแรงกดสูงใช้ในงานเกียร์แบริ่งหนักจาระบีสีดำทนแรงกดและกันสึกใช้กับงานหนักเครื่องจักรรถขุดจาระบีสีเหลืองหรือน้ำตาลบางครั้งใช้กับงานทั่วไปในงานสำหรับเครื่องจักรผลิตอาหารการเลือกซื้อจาระบีมาใช้งานขึ้นอยู่กับปัจจัยการใช้งาน3หลักคือสภาพแวดล้อมสัมผัสความชื้นน้ำอุณหภูมิสูงต่ำลักษณะการรับภาวะแรงกดแรงกระแทกและความเข้มข้นความอ่อนของเบอร์จาระบียี่ห้อนั้นๆที่ระบุไว้ข้างฉลากสินค้านะ